สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกคนนะครับเนาะพบมาเจอกับผมเหมือนเดิมนะเจ้าเก่าเจ้าเดิมHONGFEI-สาระเรื่องพืชนะครับเนาะ เย็นมากบรรยากาศนะ อาจจะได้ยินเสียงนะครับรถเกี่ยวดังแรงนิดนึงนะครับเนาะแต่ผมก็นะจะพูดแรงๆให้พี่น้องได้ฟังนะอาจจะได้ยินแรงนิดนึงผมจะพาพี่น้องนะไปดูพืชกับอีกชนิดหนึ่งนะครับเนาะพืชที่ทุกท่านรู้จักดีเลยนะพืชใกล้ตัวทุกท่านนี่เองนะ แต่สรรพคุณทางยาของเขาเยอะจริงๆเลยนะครับพี่น้องอย่ามองข้ามนะผมก็จะพาพี่น้องไปดูกันเนาะว่าต้นนี้คือต้นอะไรไปดูกันเลยครับเผื่อไม่เสียเวลาเนาะแต่นะ <laughs> เข้าเรื่องก่อนเนาะ พี่น้องท่านใดนะครับเนาะ อยากดูเอาแค่นะครับเนาะความรู้ นะหรือสรรพคุณนะครับเนาะจาก 3-4 นาทีก็ได้นะครับเนาะแต่ถ้าท่านใดนะครับอยาก รู้ทั้งหมดก็สามารถดูจนจบคลิปได้นะครับเนาะไม่ได้ห้ามกันนะ ไปดูกันเลยเนาะว่าต้นนี้คือต้นอะไรไปดูกันเลยครับ นี่นะครับอยู่ข้างหน้าผมนี่เองเลยนะอยู่ข้างทางนะไม่จำเป็นนะครับเนาะ <laughs> ต้องบอกชื่อใช่ไหมพี่น้องเนาะหลายท่านรู้แล้วเนาะเมื่อเห็นต้นเขาเนาะนะครับเนาะนี่เลยเนาะอยู่ข้างหน้าเนาะ ต้นนี้มีชื่อเรียกว่าต้นมะขามป้อมนะครับเนาะ ผมเจอนะครับมันเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะไม่มีใครเอามาปลูกนะอันนี้คือมะขามป้อมบ้านเรานะครับเนาะสายพันธุ์ที่เล็กๆนะครับเนาะ ลูกไม่โตนะครับลูกประมาณเท่าหัวแม่มือนะครับสูงสุดเลยหรือนิ้วชี้ของเรานี่แหละครับเนาะเท่าลูกแก้วนะลูกแก้วที่เด็ก เอาไปดีดเล่นนะสมัยเด็กๆใครเคยเล่นลูกแก้วบ้างนะครับเนาะก็จะต้นประมาณนั้นนะครับเอาลูกของเขาเนาะใบนะครับก็จะเป็นอย่างนี้เนาะไม่ต้องอธิบายมากเลยนะครับเนาะมะขามป้อมหลายท่านคงรู้ดีเลยนะ นะมะขามป้อมนะครับนี้คือชื่อทางการเลยนะครับเนาะ แต่ชื่อแต่ละท้องถิ่นผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าแต่ละท้องถิ่นเขาจะเรียกอะไรกันนะครับเนาะแต่ชื่อทางการที่เขาเรียกเขาจะเรียกมะขามป้อมนะครับเนาะมาดูนะครับสรรพคุณหลักๆของเขาเลยนะครับเนาะมะขามป้อมนะสรรพคุณทางยามีอะไรบ้างผมจะไม่อธิบายเรื่องลักษณะต้นนะครับพี่น้องเนาะ นะพี่น้องคงรู้จักดีเลยนะทุกท่านเนาะคงจะรู้จักดีเลยนะครับเนาะทุกคนเนาะนะสรรพคุณแรกเลยนะครับเนาะมะขามป้อมนะมะขามป้อมแห้งนะครับเนาะช่วยรักษาโรคบิดนะใช้ล้างตารักษาตาแดงตาอักเสบได้นะครับเนาะอันนี้คือมะขามป้อมแห้งเลยนะครับอันนี้ในกรณีผลของเขาเนาะมะขามป้อมเป็นส่วนหนึ่งประกอบใช้สำหรับการรักษาไข้หวัดใหญ่ด้วยนะครับเนาะวัณโรคนะครับรักษาภาวะของโรคเอดส์ได้อีกเลยนะครับเนาะแต่ส่วนที่ใช้นะถ้าไปใช้เป็นยาสมุนไพรนะครับพี่น้องต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูอีกทีนะจะได้ปลอดภัยกันนะครับเนาะไม่ควรไปรับประทานทำรับประทานกินเองนะครับเนาะมันอันตรายเหมือนกันนะ ถ้าเราผสมส่วนไม่อะไรล่ะนะครับไม่ลงตัวนะครับเนาะเราต้องไปศึกษาค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมนะหรือไปปรึกษาแพทย์แผนไทยนะครับเนาะช่วยในการป้องกันนะครับการเกิดโรคเบาหวานนะใครที่กลัวเป็นโรคเบาหวานนะครับเนาะให้นำนะครับเนาะมะขามป้อมไปรับประทานนะอันนี้ในกรณีผลของเขานะครับเนาะป้องกันไข้หวัดใหญ่ตามที่ผมพูดด้วยเลยนะครับเนาะช่วยลดอาการนะครับแทรกซ้อน ทางตาจากโรคเบาหวานได้อีกเลยนะครับเนาะใครที่กลัวเป็นโรคเบาหวานขึ้นตานะ ผมก็แนะนำนะครับเนาะให้รับประทานมะขามป้อมเยอะๆเลยนะครับเนาะในกรณีผลของเขาเหมือนกันนะครับเนาะ มะขามป้อมส่วนมากจะอยู่ที่ผลนะส่วนมากนะพี่น้องเนาะคล้ายๆนะต้นสมอสมอนั่นเองนะครับเนาะผลของเขาจะดีมากเลยนะครับเนาะ ส่วนในกรณีอื่นนะครับเนาะรากแห้งของมะขามป้อมนะครับนำมาต้มกับน้ำดื่มแก้อาการท้องเสียร้อนในนะครับความดันโลหิตสูงใครที่ เป็นความดันโลหิตสูงนะครับเนาะหรือกลัวเป็นความดันโลหิตสูงก็นำมาต้มน้ำรับประทานต้มน้ำดื่มได้เลยนะครับเนาะ ส่วนผลของเขานะครับเนาะมีรสเปรี้ยวนะครับเนาะมะขามป้อมจะช่วยละลายเสมหะและบำรุงเสียงได้ดีเลยนะสำหรับใครที่เสียงแหบๆคล้ายๆผมนี่แหละนะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ นะใกล้จะเข้า6 โมงแล้วนะครับเนาะค่ำแล้วมืดแล้วนะผมก็จะพยายามถ่ายให้พี่น้องนะครับเนาะได้ดูกันก่อนนะครับก่อนที่มันจะมืดนะซูมนิดนึงนะครับเนาะเอา 1.0 ดีกว่าเนาะ นี่เลยนะ ในกรณีอื่นๆนะครับเนาะ ใช้แก้อาการปวดฟันนะครับนะโดยการใช้นะครับปมกิ่งก้านต้มกับน้ำนะแล้วนำมาอมไว้ในปากนะครับเนาะจะช่วยในเรื่องอาการปวดฟันได้เลยนะครับเนาะรวมแม้กระทั่งรักษาโรคและป้องกันการเกิดโรคเลือดออกตามไรฟันนะครับหรือโรคลักปิดลักเปิดนั่นเองนะครับเนาะแล้วแต่จะเรียกไปนะครับแต่ละพื้นที่จะเรียกไม่เหมือนกันเนาะ ผมก็จะขึ้นภาพให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับเนาะทั้งผลทั้งดอกนะครับเนาะ อันนั้นเป็นภาพนิ่งนะแต่ต้นนี้มันยังไม่มีผลนะครับเนาะยังไม่เป็นผลเนาะผมก็จะขึ้นภาพที่นะครับเนาะมีผลนะครับขึ้นภาพผลขึ้นภาพอะไรให้ดูไปเรื่อยๆเลยนะครับเนาะให้พี่น้องดูไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ไปด้วยกันนะ ใบสดของมะขามป้อมเนาะนำมาต้มกับน้ำอาบนะลดอาการไข้ได้อีกใครที่มีอาการไข้ตัวร้อนนะอันนี้ก็จะช่วยได้นะครับในกรณีใบสดของเขาเนาะนำมาต้มน้ำอาบเลยนะครับเนาะ หรือแม้กระทั่งนะครับเนาะมะขามป้อมมีฤทธิ์ในการต้านการเกิดโรคมะเร็งนะครับใครที่กลัวเป็นโรคมะเร็งอันนี้ก็สามารถนะครับเนาะนำรากของเขาไปต้มน้ำดื่มได้เลยนะครับเนาะเพื่อป้องกันนะการเกิดโรคมะเร็งได้เลยนะมันเป็นต้นอย่างนี้เนาะนะครับเนาะ หลายท่านก็คงนะรู้ดีเลยเนาะว่ามะขามป้อมเป็นต้นยังไงนะมันก็ไม่มีอะไรสวยๆให้ดูนะครับในต้นของเขาเนาะแต่เรามาเอาความรู้กันนะครับเนาะ รวมแม้กระทั่งนะครับเนาะมะขามป้อมมีนะครับเนาะเป็นยานะครับไม่ใช่มีเนาะผมก็พูดผิดไปด้วยนะครับแก้หวัดแก้ไอนะละลายเสมหะนะอันนี้ก็ช่วยได้เลยนะครับเนาะโดยการนำผลสดประมาณ30ผลนำมาคั้นเอาแต่น้ำนะตำให้ละเอียดแล้วคั้นเอาแต่น้ำเนาะหรือนำมาต้มทั้งผลนะครับเนาะแล้วดื่มแทนน้ำได้นะครับเนาะจะช่วยในเรื่องนี้ได้เช่นกันเลยนะครับเนาะ ผลนะครับเนาะ ใช้บำรุงร่างกายนะครับใครที่ร่างกายไม่ดีเนาะบำรุงอวัยวะนะทุกส่วนเลยในร่างกายเนาะอันนี้เป็นยาบำรุงได้อีกเลยนะครับเนาะสำหรับผลของเขาหรือรากของเขาเนาะรากของมะขามป้อมเนาะเป็นยาบำรุงได้ดีเลยนะครับเนาะช่วยบำรุงโลหิตนะใครที่โลหิตไม่ดีอันนี้ก็สามารถบำรุงโลหิตได้นะโลหิตอะไร เลือดของเรานั่นเองนะครับเนาะหลายท่านบางท่านก็อาจจะยังไม่รู้เลยว่าโลหิตคืออะไรนะ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องเนาะไปเรื่อยๆนะผมก็จะเดินนะพูดให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับเนาะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับเนาะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงนะครับร่างกายของเรา ภูมิคุ้มกันต่ำอันนี้ก็สามารถนะครับเนาะนำรากของเขาไปต้มน้ำดื่มหรือรับประทานผลดิบก็ได้เลยนะครับเนาะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระสูงนะครับเนาะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันร่างกายให้แข็งแรงนะครับช่วยบำรุง สายตานะครับใครที่มีอาการสายตาฝ้าฟางอันนี้ก็สามารถนะช่วยบำรุงสายตาได้อีกเลยนะครับเนาะก็เดินไปเรื่อยๆนะ ดูต้นไปเรื่อยๆแล้วก็พูดไปเรื่อยๆนะครับเนาะ คลิปอาจจะไม่ดีนะครับเหมือนชาวบ้านเขานะครับเนาะแต่ผมก็นะอัดข้อมูลแน่นๆให้พี่น้องได้ฟังกันเลยนะครับเนาะรวมแม้กระทั่งนะช่วยบำรุงรักษาเส้นผมนะและให้สุขภาพของเส้นผมของเรานะครับมีความนุ่มลื่นและป้องกันผมร่วงได้อีกใครที่มีอาการผมร่วงนะครับหรือแม้กระทั่งผมหงอกนะด้วยการนะครับเนาะ นำมะขามต้อมนะครับเนาะมานะคะ มาต้มนะครับเนาะกับน้ำมันมะพร้าวนะแล้วเอาน้ำมันมาหมักผมนะนำรากหรือใบก็ได้นะของต้นมะขามป้อมเนาะตามที่ผมจำได้นะครับเนาะนำมาต้มกับน้ำมะพร้าวนะครับมาต้มหรืออะไรนะมาทอดนะมาทอดนะครับเนาะกับ น้ำมะพร้าวอะไรประมาณนี้นะตามที่ผมจำได้แต่พี่น้องก็ต้องไปศึกษาค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมนะแต่รักษาผมได้ดีจริงๆเลยนะตามที่ผมไปอ่านมาผมก็นะจำได้เนาะผมก็จะมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังนะครับมันก็จะง่ายกันไปเลยนะครับเนาะช่วยบำรุงสุขภาพผิวพรรณนะครับเนาะชะลอการเกิดริ้วรอยนะครับเนาะอันนี้ก็ช่วยได้เลยนะ รวมแม้กระทั่งนะครับใช้บำรุงนะครับผิวหน้าให้ขาวใสนะรักษาฝ้าด้วยการนำนะครับมะขามป้อมมาฝนนะกับฝานะครับมาฝนกับหินก็ได้นะครับฝนนะนำลำต้นของเขามาฝนหรือรากก็ได้นะมาฝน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 นะครับให้เป็นฝุ่นละเอียดเลยนะครับผสมน้ำนิดนึงนะแล้วก็มาทาตรงบริเวณที่เป็นฝ้านะครับเนาะอันนี้ก็จะช่วยได้นะใครที่เป็นฝ้าริ้วรอยก็จะลบได้เลยนะใช้บำรุงนะครับเนาะผิวหน้าให้สดใสจริงๆเลยนะครับเนาะรักษาฝ้าตามที่ผมพูดเลยนะครับเนาะมีวิตามินซีสูงเลยนะครับเนาะในมะขามป้อมสามารถดูดซึมได้เร็วนะกว่าวิตามินซีชนิดอื่นๆเลยนะใครที่รับประทานมะขามป้อมเยอะๆนะจะช่วยในเรื่องนี้ได้เลยนะครับเนาะจะได้รับวิตามินซีเต็มๆเลยและ ดูดซึมได้ง่ายกว่าสมุนไพรอื่นๆเลยนะสำหรับวิตามินซีนะครับเนาะนิยมรับประทานนะสดๆเลยนะเพื่อให้ทำให้ชุ่มคอนะครับ ใครที่นะ มีอาการกระหายน้ำนะครับเนาะร้อนในกระหายน้ำอันนี้ก็จะช่วยได้เลยนะ สำหรับมะขามป้อมก็มีสรรพคุณทางยาเยอะจริงๆเลยนะ ส่วนสรรพคุณอื่นๆนะครับเนาะช่วยในการปรับประจำเดือนให้มาปกติได้เลยนะครับเนาะสำหรับผู้หญิงที่มีประจำเดือนมาไม่ปกติ อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้เลยนะนำรากของเขามาต้มน้ำดื่มเนาะเปลือกมะขามป้อมเนาะสามารถนำมาต้มน้ำดื่มนะแก้โรคบิดนะถ่ายบิดมูกเลือดอันนี้ก็ช่วยได้เลยนะสรรพคุณของเขาเยอะจริงๆนะครับเนาะยางจากผลใช้หยอดตาได้อีกนะแก้ตาอักเสบกินเพื่อช่วย อาการย่อยอาหารนะครับใครที่ท้องอืดท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อยอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้นะในกรณีผลของเขานะหรือ มาคั้นเอาแต่น้ำมาหยอดตรงที่ตาก็ได้นะตาใครที่มี <laughs> ตาอักเสบนะครับเป็นตาอักเสบเนาะอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้เช่นกันเลยนะพี่น้อง รวมแม้กระทั่งนะครับเนาะ นะครับขับปัสสาวะนะครับเนาะเป็นยาระบายได้อีกนะถ่ายพยาธิได้อีกเช่นกันเลยนะครับเนาะอันนี้ช่วยได้เลยช่วยป้องกันการเกิดแผลในกระเพาะอาหารช่วยป้องกันและรักษาอาการโรคท้องผูกช่วยยับยั้งความเป็นพิษของตับได้อีกเลยนะ สรรพคุณของมะขามป้อมเยอะจริงๆเลยนะครับเนาะรักษาไข้ทับระดูนะครับเนาะช่วยรักษาโรคน้ำกัดเท้านะครับด้วยการนำเปลือกของมะขามป้อมนะมาฝนก็ไปทาตรงที่นะครับโดนน้ำกัดเท้าอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้นะ ผมก็จะพูดไปเรื่อยๆอย่างนี้นะพี่น้องเนาะ รวมแม้กระทั่งนะครับเมล็ดมะขามป้อมเนาะเมื่อนำนะมาตำเป็นผงชงกับน้ำดื่มนะช่วยรักษาโรคหอบหืดนะหลอดลมอักเสบอาการคลื่นไส้อาเจียนได้ใครที่มีอาการคลื่นไส้อาเจียนโรคหอบหืดนะอันนี้ช่วยได้เลยนะครับเนาะนำเมล็ดของเขามาตำให้ละเอียดแล้วผสมกับน้ำดื่มเนาะก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้เลยนะรวมแม้กระทั่งช่วยบำรุงปอดบำรุงหลอดลมนะครับหัวใจและกระเพาะอาหารของเรานะครับเนาะช่วยรักษาโรคคอตีบนะครับเนาะมะขามป้อมช่วยป้องกันรักษาโรคความดันโลหิตสูงเนาะมะขามป้อมแห้งนะครับเนาะเมื่อนำมาผสมกับน้ำนะครับเนาะสนิมเหล็กจะช่วยแก้โรคดีซ่านได้อีกเลยนะครับเนาะใครที่เป็นโรคดีซ่านนะอันนี้ก็ช่วยได้เลยนะประโยชน์เยอะครับมะขามป้อมเนาะพูด3วันก็ไม่หมดเลยนะ รวมแม้นะครับเนาะต้นและเปลือกของมะขามป้อมใช้เป็นยาฝาดสมานได้อีกเนาะเมล็ดของมะขามป้อมนะครับเมื่อนำไปเผาไฟ จนเป็นเถ้าแล้วนะนำมาผสมกับน้ำอะไรล่ะน้ำมันพืชอะไรประมาณนี้ตามที่ผมจำได้เนาะนำมาทาตรงที่เป็นตุ่มคันนะอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องนะครับเนาะแก้อาการผดผื่นคันได้ตุ่มคันก็จะหายไปนะใบแห้งนำมาย้อมเส้นใยนะครับไหมขนสัตว์นะจะทำให้เป็นสีน้ำตาลเหลืองอ่อนๆนะครับเนาะสีน้ำตาลเหลืองอ่อนนี้สวยงามมากเลยนะครับเนาะมะขามป้อมมีประโยชน์เยอะจริงๆเลยนะครับเนาะลำต้นมะขามป้อมนะเป็นไม้ที่เนื้อแข็งทนทานนะครับจึงเหมาะแก่การทำเครื่องประดับเสาเข็มเนาะหรือนำมา เป็นเชื้อเพลิงได้อีกเลยอันนี้ในเรื่องประโยชน์ของเขาเนาะแต่สรรพคุณทางยายังมีอีกเยอะเลยนะครับเนาะที่ผมยังพูดไม่หมดนะครับเนาะ ผมก็จำได้แค่นี้นะ ก่อนจากกันวันนี้นะครับเนาะผมก็แนะนำก่อนนะว่าผมไม่ใช่หมอนะครับเนาะผมมาให้ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะเพื่อให้พี่น้องนะไปศึกษาค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมดูอีกทีนะหรือไปปรึกษาแพทย์แผนไทยดูนะครับก่อนที่จะมาทำเป็นยานะจะได้ปลอดภัยกันนะครับสำหรับ EP นี้ผมขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่านมากครับที่เสียเวลาเข้ามารับชมผมนะครับเนาะผมก็อัดข้อมูลให้แน่นๆเลยนะจะไปทำเป็นยามันรักษาโรคอะไรได้บ้างนะให้พี่น้องนะครับเนาะไปลองทำดูนะครับเนาะ